สวัสดีพี่ๆนักข่าวสื่อมวลชนอีกครั้งนะครับ
นี่สวัสดีเออสวัสดีก่อน
อ่ะ
อ่า
เป็นไงคะนานิวันนี้กับกิจกรรมที่เป็นแฟนๆลุมล้อมมากมาย
ก็ดีใจครับดีใจดีใจที่วันนี้ตัวเองได้ทำงานนะครับ แล้วก็ได้มีแฟนๆมาหาด้วย แล้วก็ได้มาร่วมกับกิจกรรมเลครบรอบ 30 ปีครับ รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับขอบคุณมากครับ
หมาเรานี่โตมาก็คือเราเห็นเลมาตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะ
โอ้ ใช่ครับเราเห็นมาทุกห้างสรรพสินค้า
อืม
ทุกซูเปอร์มาร์เก็ตเลย เราก็จะแบบเดินผ่านเฉยๆก็ไม่ได้ ก็ต้องหยิบกลับไปบ้านด้วยใช่ครับ
มันเห็นไม่ได้เนาะ
แล้วก็อยากลองชิม ยิ่งเลเขามีรสชาติเยอะ ยิ่งเขาแบบทำเอาความเป็นไทยรสชาติอาหารไทยเข้ามา mix เยอะไงครับ เราก็อยากรู้อยากลองเลยครับว่ากินแล้วจะเป็นยังไงครับ
วันนี้จะหยิบอะไรกลับบ้านดีนะ
ถ้าเป็นไม่ได้อยากหยิบถุงใหญ่กลับบ้านครับ
เอาไปฝากใคร
เอาไปฝากใครหรือเปล่า
ไอ้นะครับ กินคนเดียวอะครับ
เอ้ยไม่แบ่งใครเออแบ่
เอ แบ่งหน่อยแบ่ง
<laughs> ไอ้นะครับ
งซะหน่อยสิแบ่งซะหน่อย
หน่อยแบ่งหน่อย
แบ่งใครอะครับ
ใครล่ะอยู่นู่น
อ๋อ อันนั้นเขาก็ อ่ะแบ่งกันกินก็ได้
ไปแบ่งกันตอนซ้อม
แบ่งกันตอนซ้อมครับแบ่งกันตอนซ้อม
พูดถึงเรื่องซ้อมตอนนี้เป็นไงบ้างคะถึงไหนแล้ว
เออถึงไหนแล้ว fan con ของเรา
จริงๆเนี่ยนี้เพิ่งกลับมาจากมิลานครับ ก็เพิ่งได้เริ่มต้นแล้วก็จะเป็น part ที่ในนี้เริ่มหนักละที่จะเริ่มแบบ ถ้าพูดตรงตอนนี้ก็เรียกว่า สัก10%ของหนันนี้ แต่ว่าแบบ10%แบบเต็มกำลังแบบว่าจะก้าวกระโดดก้าวกระโดดก้าวกระโดดแบบไปให้มันเต็มร้อยให้ไวที่สุดแล้วก็ให้ดีที่สุดครับ
ตอนนี้มีความมั่นใจในด้านไหนเพิ่มขึ้นมาแล้วคะ
ความมั่นใจในด้าน การ อุ้ยไม่บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้ครับ
ร้องเต้นเล่นหรืออะไร
ร้องเต้นหรือเปล่า
เอาเล่นไปก่อนแล้วกันครับ
เล่นอะไรดีเล่นอะไรอุ้ยแสดงว่าต้องมีเล่นอะไรบนแบบ stage หรือเปล่า
เออหรือไม่มีนะ
เอา
อาจจะเป็น อาจจะเป็นการ ภาพรวมแล้วกันมั่นใจเรื่องภาพรวมว่าที่ไหนนี้คิดจะต้องแบบออกมาดีนะอะไรเงี้ยก็จะเต็มที่ครับเต็มที่ออกมาดี
โชว์คู่หรือโชว์เดี่ยวที่จะแบบว่าเป็นไฮไลท์
บอกไม่ได้จริงๆ
เอ๊ะความลับเนาะรอให้แฟนๆไปเจอกันวันนู้น
บอกไม่ได้ครับเป็นความลับ ไม่งั้นเดี๋ยวผมโดนนะผมโดนหลังห้องนะผม
ถ้าถามไปเรื่อยๆจะหลุดไหมคิดว่าจะหลุดไหมถ้าถามไปเรื่อยๆคิดว่าจะ
ตายเลย อะไรนะครับ
ถามเรื่อยๆจะหลุดไหม
หลุดไหม
น่าจะหลุดครับ ผมยิ่งชอบโดนอยู่บอกว่า เนี่ยเขาผมยิ่งมาคนเดียวเขายิ่งเป็นห่วง
เป็นห่วงว่า
อุ้ย ใครเป็นห่วง
เป็นห่วง อะไรนะครับ
ใครเป็นห่วง
โอ้ทุกคนครับ เขาแบบไม่ค่อยอยากให้ผมพูดเยอะ เพราะว่าชอบพูดออกไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เราอย่าไปยอมเราต้องให้เขารู้ว่าเราพูดได้
เคยไม่ยอมครับ แต่ก็โดนครับ ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวรอดูละกันถามถึงที่ไป
ได้ครับ
ลานมานะคะเป็นยังไงบ้าง
มิลานเออเป็นไงบ้างครับ
อะไรนะครับ
ที่ไป
มิลานครับเออ
มิลานอ่ะ
อ๋อใช่ก็อย่างแรกต้องขอบคุณแฟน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 คลับนะครับ ที่แบบให้การ support อันนี้ที่ดีมากนะครับ ให้การสนับสนุนแบบว่าทุกเรื่องเลยแบบเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ขอบคุณที่ทุกๆคนที่ติดตามแบบดีใจมากครับ ดีใจมากทุกคนให้การตอบรับที่แบบเวอร์เวอร์มากในแบบ ถือว่า ที่สุดในชีวิตแล้วอะแบบว่าอันนี้ไม่เคยได้รับอะไรขนาดนี้แล้วก็เป็นอะไรที่แบบเป็นอีกหนึ่งกำลังใจแล้วกันที่ทำให้เรามั่นใจในการไปงานแบบ fashion week ครั้งนี้แล้วเรารู้สึกแบบเราก็ไม่อยากทำให้ทุกคนที่เขาเต็มที่กับเราแล้วเขาเสียแรงฟรีอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเออมาเราวันนี้เราจะหล่อให้สุดวะอะไรเงี้ยเออ
รอสุดไหมรอสุดแค่ไหนยังไง
น่าจะสุดแล้วอันนั้นน่าจะเป็นร่างทองแล้วก็หมดละ แล้ว
เอายังไม่หมดเรายังมีเรื่อยๆ
เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บไว้แล้วเดี๋ยวไปเป็นร่างอีกร่างหนึ่งในวัน fan con
พร้อมไปทุกที่ใช่ไหมพร้อม
พร้อมทุกที่ครับแต่ผมพยายามหล่อทุกที่นะไม่ต้องห่วงครับ
จะเป็นพี่ดันให้ได้
เป็นพี่ฮิรันทุกวันครับ
เออ
คือมันต่างจากทุกครั้งที่นานิไปมากขนาดไหนอะ
เออเพราะเราก็ไปมาหลายครั้งแล้วเหมือน
ครั้งเนี้ย
ครั้งนี้เหรอครับจริงๆอย่างนี้ว่าความต่างก็จะเป็นเรื่องชุดละกันเรื่องชุดแล้วก็ กับเรื่องทีมที่เราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเรื่องเสื้อผ้าที่แบบอาจจะเป็นชุดของนี้เป็นชุดในธีม summer อะไรครับแล้วก็จะเราไปในช่วงแบบฤดูหนาวอะไรเงี้ยแล้วมันก็หนาวมากอะไรครับก็อันนี้ก็สั่นแงกๆเลยใช่ครับ
มันได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆในการไปทริปนี้บ้าง
ประสบการณ์ก็คือ เรา มันก็เหมือนเราได้ดูแฟชั่นใหม่ครับเราได้ดู ได้เขาเรียกอะไรเราได้แบบศึกษาในคอลเลกชันใหม่ของเขาเราได้ inspiration บางอย่างมาเราได้เห็นคืออย่างนี้ว่าอย่างแต่ละแบรนด์ครับมันจะมีความเป็น signature ของแต่ละแบรนด์ที่แตกต่างกันแล้วก็รอบนี้ไป fashion week ชอบที่สุดตั้งแต่เคยไปมาเพราะรู้สึกว่าชอบคอลเลกชันนี้ที่สุดแล้วเราก็รู้สึกว่า เราสามารถนำการแต่งตัวแบบเนี้ยมาดีไซน์กับเราได้หรืออะไรต่างๆได้ใช่ครับ
และการแบบว่าไปที่นู่นค่ะการต้อนรับของแฟนคลับเป็นยังไงบ้างแฟน
อุ้ยอุ้ยสุดยอดเลยครับแฟนคลับที่อิตาลีนะครับแต่ทุกประเทศไม่ต้องน้อยใจนะครับเผื่ออันนี้ได้ไปแต่ว่าแฟนคลับอิตาลีที่ให้การต้อนรับที่อบอุ่นมากน่ารักมากแล้วทุกคนก็เหมือนมา support เราแบบตลอดเลยอะไรเงี้ยครับแบบว่าเขาก็พยายามแบบส่งเสียงเชียร์แบบสุดๆบางคนทำป้ายแบบ
ๆอ่า
สีชมพูมาอะไรเงี้ยก็เราแบบเออน่ารักน่ารัก
วันครั้งแรกที่เห็นภาพนั้นเรารู้สึกยังไงมันมาบอก
เมื่อกี้
รู้สึกตื้นตันรู้สึกตื้นตันแล้วเราก็ภูมิใจแล้วเราก็จากเราไม่มั่นใจนิดนึงอ่ะเราก็แบบเชิดอกเลยอ่ะเราก็
กับตัวเองไงบ้าง
มันทำให้เรามั่นใจ
ยืน
ไหนยังไงซิยังไง
มากขึ้นเนาะ
พุทเลยครับแบบปุ๊บเออมาแล้วแฟนคลับมาแล้วอะไรเงี้ยใช่ไม่ให้เขาเสียใจ
อ่ะ รอแล้วรอแล้วด้วยอะ
หล่อแล้วด้วย
เมื่อกี้แบบแอบมีพูดว่าอะไรนะประเทศอื่นไม่ต้องน้อยใจ
ครับ
แสดงว่ามีอะไรหรือเปล่
แล้วถ้ามีโอกาสจะได้
อะ
า
ไปหา
ไรไงพูดเยอะอะ
เอาละเอาละ
เอาละ
ไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับไม่มีอะไรเผื่อได้ไปพูดไปก่อนใช่
เมื่อไหร่นะเมื่อไหร่นะ
อะไรครับ
เมื่อไหร่นะ
เนี่ยถามเยอะ
แต่ใจอยากไปหาแฟนๆ
เอาละ
จริงๆอ่ะอยากไปหาแฟนๆทุกประเทศอยากไปทั่วโลกอยู่แล้วถ้ามีแฟนๆทั่วโลกนะครับถ้ามีที่ไหนก็ไปที่นั่นละกันแต่ว่าก็อยากให้ได้มีทุกที่ละกันครับอยากไปทุกที่แล้วได้เจอแฟน
ทุกประเทศ
อืม
เริ่มจากที่ไหนก่อนดีคะ
ไปในรูปแบบไหน
ๆอะไรนะครับ
ไปในรูปแบบไหนดี
ไปในรูปแบบไหน
รูปแบบพี่นานิครับ
แ
ไม่บอกแล้ว
fan meet คอนเสิร์ต fan con โอ้หลายอย่างเนาะ
ฟชั่นโชว์
โอ้ยอะไรไม่รู้อนาคตจะอะไรเกิดก็เกิดได้ครับใช่
อนาคตอันใกล้ดีกว่าอนาคตอันใกล้
อันใกล้อันไกลก็ไม่รู้ครับ
อันใกล้ก็เนี่ยคอนเสิร์ตเรา
อันใกล้นี้เดี๋ยวเรามาเจอกันที่สกายนานิ Phenomenal Fan Con กันนะครับใช่
เมื่อกี้ไปทริปนี้แล้วเหมือนได้ของฝากกลับมาด้วย
อ๋อใช่ใช่ครับก็
ยังไงคะเหมือนจะผิดทีมไหมหรือถูกแล้ว
เออ ก็เห็นเป็นสีฟ้าแล้ว <laughs> เราก็เห็นว่าเป็นทีมที่โด่งดังในอินเตอร์มิลานอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าอ่ะเป็นสีฟ้าน่าจะเหมาะกับเพื่อนเราที่สุดอะไรเงี้ยเราก็แบบ แล้วแต่ผมก็คิดว่าจะใส่ได้ไหมนะเสื้อมันดูตัวเล็กเกินอะไรเงี้ยแต่ก็เออใส่ได้อยู่ก็เอามาให้แล้วแบบเขาก็ดีใจเขาก็แบบขอบคุณเขาก็รู้จักอยู่อะไรเงี้ยใช่ถึงแม้ว่าจะแบบอาจจะไม่ได้แบบเป็นทีมที่ถูกต้องขนาดนั้นแต่ก็
ไม่ตรงใจเท่าไหร่ แต่ว่า แต่ก็ขอบคุณ
แต่เขาก็ใส่แบบยังไม่ซักเลยมั้งนั่นอ่ะ
ขอบคุณ
เออ
ก็ผมเพิ่งให้เมื่อวาน
อ่า
เช้าอีกวันเอามาใส่ถ่ายผม
เออไม่ค่อยเห่อะเลยเนาะไม่
เขาเห่อเขาเห่อเหรอ
ไม่รู้
ค่อยเห่อะเนาะ
ว่าเขาเห่อหรือว่าเขาอะไรครับ
หรือว่าเขาอวด
ไม่
อวดเออพี่ว่า
รู้ผมไม่รู้ว่าเขาอวดไหมแต่ก็ขอบคุณที่ใส่ครับถือว่าไม่เสียดายที่ซื้อมาละใช่
เอออ่ะอีกอันหนึ่งเออ
react ตอนที่เขาได้เป็นไงบ้าง
ไอ้นะครับ
reaction เขาตอนที่เขา
react เออ
เรียกเขาได้เขาแบบ เนี่ยแบบ เฮ้อ
เอองงอะไร
เงอแล้วก็เอ้ยผมว่ารู้จักไหมเนี่ยเขาเอ้ยเออรู้จักรู้จักอันนี้ทีมนี้นี่อะไรเงี้ยเขาบอกชอบไหมเนี่ยชอบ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 อะไรเงี้ยขอบคุณขอบคุณมากอะไรเงี้ยแต่ว่าชอบอีกทีมนะ
เออ
<laughs> อะไรเงี้ยแต่ก็บอกอ๋อเออรู้รู้โอเคโอเค
แล้วทำไมต้องเป็นเสื้อบอลอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่าคือตอนแรกผมจะซื้อตุ๊กตาหมีมาให้แต่ผมรู้สึกว่าอย่างแบบเพื่อนผมเขาคงไม่ได้ใช้หรอกแบบเอาไปเขาอาจจะแบบ
อ่า
ไม่ได้ถูกใจขนาดนั้นผมรู้สึกว่าอย่างแบบตัวสกายน่าจะแบบควรใส่เสื้อนักกีฬามากกว่าที่แบบเผื่อไปออกกำลังหรือเผื่อวันหนึ่งเขาไปเตะบอลอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะเหมาะได้ใช้ที่สุด
ก็เลยได้ใช้ทันทีเลย
อีกอันหนึ่งเออ
ครับ
อีกอันหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งด้ายแดง
ขออีกเรื่อง ได้เลยมันยังไงคะเธอมันเกิดอะไร
มันเกิดอะไรขึ้นนานี้ใน
แฟนๆว้าวุ่นนะ
ขึ้น
เออมันว้าวุ่น
ตัวเขาไม่
เออมัน
มากเลยนะ
อยู่
ว้าวุ่น
อันนี้ผม <laughs> ไม่รู้เรื่องคือผมก็ตื่นมาผมก็งงอยู่ผมตื่นมาผมก็คือตอนนั้นก็เป็นช่วงเวลาของมิลานคนละ time zone กับไทยนะครับพอมาถึงปุ๊บผมก็งงคือพี่ส้มอ่ะโทรมาก่อนแบบเอ้ยพี่ส้มไม่ได้โทรผมอ่ะดูรูปผมเปิด IG แล้วผมก็แบบเห็นรูปสกายพอดีแล้วผมก็แบบเอ้า มันไปไหนวะ ผมก็เลยทักไปถามว่าแบบเอ้ยด้ายแดงแบบถอดแล้วเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็บอกว่ายัง
อืม
แล้วพี่ส้มก็โทรมาว่าเอ้านันนี้สกายถอดด้ายแดงแล้วเหรอ
เออ
ผมก็ว่าไม่ใช่ ยังพี่จะลองบอกเอ้าไอ้สกายทำไมไปทำอย่างนั้นน่ะผมว่าน่าจะเป็นรูปเก่าบ้างพี่อะไรเงี้ยแล้วผมก็ไปใช้ชีวิตของผมสักพักแล้วผมก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่โตขนาดนี้ทุกคนโทรมาทุกคนโทรมาผมว่าด้ายแดงผมยังอยู่ครับหรือว่าอะไรใช่พี่ไปคุยกับสกายอะไรเงี้ยใช่ครับ
เออ
แต่ ใช่ใช่ใช่
อ่ะแล้วถ้าตอนนั้นถ้ารู้ว่าเขาถอดแล้วอ่ะมันจะเสียใจไหมมันจะยังไงไหม
ยังไงอะ
คือ อ่ะก็อาจจะนิดนึงอาจจะแบบโอ้น่าน้อยใจนะอะไรอ่ะแต่ว่าคือเราคุยกันไว้แล้วว่าแบบ
ครับ
ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วกันอะไรเงี้ยคือก็ไม่ได้โกรธคือถ้ามันจะมาอะไรคือไม่อยากไปบังคับอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคือถ้ามันมีแล้วรู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งอะไรที่มันสบายใจต่อเราเลย
ทุกวันนี้อาบน้ำท่าไหนอ่ะแบบ
อาบน้ำ เออแบบต้องยกได้เลยไหมหรือไง
อ๋อ ผมก็จะค่อยๆผมก็จะแต่ว่าน้องจะไม่ไหวแล้วครับแต่ว่าก็ยังนับถือครับยังเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ
แต่ดูใหม่แต่ดูยังใหม่อยู่นะเหมือนไม่ผ่านน้ำ
เออยังดูใหม่อยู่
ก็
อ่ะ
เราคอยหมั่นดูแลตลอด
แล้วตอนนี้มันกลายเป็นที่พึ่งยึดเหนี่ยวจิตใจสำหรับนานิไปแล้วปะ
อาจจะเป็นความเชื่อส่วนตัวบางสิ่งบางอย่างอะไรเงี้ยครับที่เราได้ไปแบบ กราบไหว้มาอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่เราสบายใจก็คิดว่าถ้าวันหนึ่งมันขาดอะไรก็อาจจะแบบถือว่าเป็นแบบได้หมดไปละแต่ว่าเราก็ยังมีโอกาสได้กลับไปไหว้ใหม่แล้วก็สามารถนำกลับมาใหม่ได้อะไรเงี้ยคิดว่าใช่
มันเป็นเหมือนสัญญาใจกันด้วยหรือเปล่า
ผมไม่รู้ว่ามันเหมือนเป็นสัญญาใจไหมไม่สามารถตอบได้แต่ว่ามันก็เป็นอีกบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มมาด้วยกันเราแบบเราได้ไปจุดเริ่มต้นจุดนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มันสบายใจต่อกันอะไรเงี้ยครับอืม
ฝากผลงานเลยประเดี๋ยวต้องไปกิจกรรมแล้วลูก
อ๋อได้ครับขอโทษครับ ครับผมก็ขอฝากผลงานนะครับในปีนี้เนี่ยนี้ก็อย่างแรกก็มีสกายนานิ Phenomenal Fan Con นะครับถ้าใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับสามารถดูผ่านซื้อบัตรผ่าน live streaming ได้นะครับแล้วก็ยังมีผลงานโปรเจกต์ซีรีส์นะครับมีทั้งของสกายแล้วก็นานินะครับสองในโปรเจกต์มูเตเลิฟนะครับก็มีของนานิสกายแล้วก็เรื่องอูนะครับแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีผลงานต่างๆแบบอีเวนต์ต่างๆหรืองานต่างๆหรือว่ามีโปรเจกต์อะไรต่างๆถ้ามันเกิดขึ้นก็ยังไงฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอเคอ่ะ insert insert
ได้
ครับ
ยกมือเรียกน้องเลยจ้า
พี่ขอ